ข่อยฝันมาได้ก่อนเฮ้ยได้สามหกไหมหกสามไหม เออ สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เอามีอย่างอีกอ๋อวันนี้เรามาเปิดเพลงเพลงนะครับเพลงบักไผ่บอนอ อ๋อพี่น้อง พี่น้องไปบรรยากาศด้านหน้าไปที่ครับ เสื้อสาดผมมันอาจจะเต็มหมดแล้วครับ อืม อ๋อพี่น้องตีเปจุดสุดครับ เอ๊ะบันไดนี่สั้นจริงนิ่งเลยพี่น้อง เดินไม่ดีมีตกเวทีนะครับเนี่ยครับ ยามว่าดีเลยไหลลึดลงเลยพี่น้องเนี่ยหมดครับพี่น้องสั้นยิงนิ่งอยู่ พื้นที่มันตั้งระดับครับ เออ เสื้อสาดเต็มถึงหนามอีกแล้วครับพี่น้อง เอาเป็นไง ฮะ ปวดเยี่ยวทำไมไม่ลงไปเยี่ยวไม่เยี่ยวใส่กางเกงทำไม
ไม่ทัน
ฮะมันไม่ทันโอ้ยตายแล้ว อ่า โอ้เย็นดีเนาะเย็นดี
เย็นดีเย็นดี
โอ้ยพี่น้องเนี่ย โอ้ถูกเทกับงานเนาะจนเยี่ยวใส่กางเกงโอ้ยหมานบ่
ฮะ
หมานบ่ <laughs> ว่าคำว่าโอ้ยเดี๋ยวไม่อยากถามตอนเลยว่ะ
เอียนจากตัวเอียนสามตัว
เออ เอาไปตึก
พอเอาตัว
ไปตึกป่าขึ้นเรียน
พอ
ฮะ
วานมันบ่ได้มันแห่หาง ได้แต่แห่ที่ผมน้อยนึงเออมัน นี่ปลาซ้ำ ปลาสองเส้นครึ่งนี่ไง
สองเส้นสองอยู่ป่า
เออ
เอาเหียหาเส้นไปก็ไม่ได้ตี
เออสี่เส้นห้าเส้น ดีแล้วแห่ที่ไปน้อยนึงนั่นน่ะ
โอ้
มาห้อง
ห่วยว่ะห่วยหรือสาพี่น้อง
ห่วยห่วย เป็นห่วย
เอาไอ้ที่ไปนี่เมียขนาด ที่จะพาไปเนี่ย
เออนี่แหละ
อะ
บ้านอยู่นี่แหละเนี่ย
เอาขึ้นรถไปหั่นน่ะ
อยากตอนนี้ว่า ตอนที่พาไปสาเพิ่นบ่แม่น
อ๋อ
ขี่อ้อมไปนะไปนะ ได้มาห้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละเนาะ
เพราะว่าข่อยเห็นผู้ใดถุงไผ่ไผ่ถุงขาวยางแบบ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 เขาว่าแม่นเอ้าคือว่า
นี่กับพ่อใหญ่วัน
อืม
ไปหา
ไปเอาชิปบ่
โอ้ยอยากได้บ่ยอดวิวอ่ะ
ไป
อยากได้บ่
ไป
เดี๋ยวเน้นๆเลย
ไป
บ่อยากได้บ่ยอดวิวของ
ไป เฮ็ดจังได๋สิได้
เอา
เจ้าไปเจ้าไปถ่ายคลิปดิคอยแชร์ให้ก่อนมึงก็
ได้ได้ได้เลยได้เลยขาวๆนี่บ่เออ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  เอาพี่น้อง <laughs> คุณหมอคุณหมอคุณหมอ โอ้ หมอผมก็เจ็บเอวเถอะ ให้ผม คุณหมอผมก็เจ็บเอวแต่ไม่ได้ค่อยได้ <laughs> บ่ได้นวดปานใดช่วงนี้
คุณหมอครับ ผมนอนไม่ค่อยจะหลับ
นี่ครับพี่น้อง
นอนไม่หลับ หลายคืน
มาติดตั้งกล้องครับพี่น้อง โอ้เสื้อสาดเต็มมือล่ะครับพี่น้องเอา พากันไปสัมผัสครับ เราจะไปสัมผัสพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานไรติ้งของเราคุณครับพี่น้อง โอ้
โอ้เป็นไข่ไปหาหมอกันนะ หมอขอยาแก้ไขนะครับ
พิทยาเบียว
ผมมียาแก้ไขไม่ยา
เออ โอ้
ตลาดสด ตลาดสดจอมพระเถียงกันมาค่ะ อันนี้จากผู้ประสบ
เออ
ผู้เฒ่าเถียงกันมันมาอยู่ตลาดจอมพระ
ร้านไฟบักมันชี้ดื้อ
เราเถียงกันอยู่ตลาดจอมพระว่าใครคือหัวหน้าวง
บอดหายไปแล้ว
บัดนี้สรุปแล้วยืดวงแล้ว
เพื่อนเราว่าอุ้งเป็นหัวหน้า
เข้าใจว่าอุ้งเป็นเจ้าของวง
แม่ของยักษ์อยู่ป่ะครับเนี่ย
โอ้ยจากบ่
เจ้
จากแต่อุ้งอิง
ฮะ
หูจักกันไหนรัตนศิลป์ที่เนาะ
เจ้โอ้บ้านพ่อยักษ์เพื่อนเนาะ <laughs>
เอาไอ้ผมพ่อมาจากไหนนี่
อ๋อ
โจว่ามาบ่เป็นหยังพะนะ
รักพี่เนาะ มาแต่อุ๋งอิงมา <laughs>
ที่ มาแต่อุ้งอิงมา แมน
เว้ยเปิดเพลงมากกับพี่แต่หอบฝันมาซะ
ผู้เฒ่าเขาเลยติด
ผู้เฒ่าติด คันมันบ่ได้ติดตามอีหลีก็บ่ฮู้
แมน
อันนี้แม่แม่
จบแบบเท่
เดี๋ยวค่ะ
อันนี้ เจ โอ ป่ะครับ
จบแบบเท่ๆบ่ฮู้จักฮู้จักแต่หอบฝันมาหลัง
จากแต่หอบฝันมาหลัง
อ๋อครับ อ๋อ Channel
โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นขายบัตรล่วงหน้าไปร้อยห้าหมู่บ้าน
ร้อยห้าหมู่บ้านเลยเหรอแม่
แม่หูจักเพิ่นยืนบ่ครับ แม่หูจักเพิ่นยืนบ่แต่ว่าเพิ่นหูจักแม่มาถาม
เพิ่นฮู้จักกะซักก็ฮู้จักเมิดก็ฮู้จัก
ฮะอ๋อบ่แม่น่ะหูจักเพิ่นอยู่แต่ว่าถามเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิจักแม่บ่
อันนี้คือ เอฟ ซี
เออ
แต่กี้แม่ก็บ่ฮู้จักหมอลำเด้อแต่แต่มันเด้งขึ้นมาแม่ก็เบิ่งเบิ่งไปมันก็ฮู้จัก
ต้องเด้งต้องเด้ง
แม่มันเด้ง
อ่าพี่น้องเว้าน้องหัวหมวนยามแลงครับสิกินข้าวกินน้ำบ่ได้แม่ห่อข้าวมานำบ่โอ้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
กล้องเข่าบักใหญ่อันนั้นกับปินโต
โอ้อ้าวพอดีแต่แม่ไม่อยากไปวัดมื้อเช้าก็ห่อไปเมีย
ขึ้นรถส่งขึ้นรถ
มื้อเช้าก็ไปจังหันอยู่ไกลอยู่บ่ครับ
ส่งหมอลำขึ้นรถพร้อม จังสิจังสิเมื่อบ้าน
ไกลบ่ครับ
หมู่บ้านสร้าง
มาเบิ่งหมอลำหมดจ้า
หมู่บ้านสร้างที่ไปลำมันบ่หือ
แม่ค่ะ
ไปปีปีว่าหันไหมครับแม่นบ่แม่นปีว่าหันบ่ที่ว่าอยู่อยู่หลังโบสถ์อ่ะ
แย่แล้วว่าพี่
หันไปที่ใส่หันไปที่ใส่หลังโบสถ์นี่ไงน่ะแม่นนั่นบ้านนั่นบ่ครับขี่ช้างเต็มอยู่นะครับ
บ่
ครับ
บ่แม่ ตื่นมาตั้งสี่สี่ห้าโล
อ๋อครับหมู่บ้านสร้างเพราะว่าได้บ้านได้ไปเยอะปีว่าหัน
บ่แม่นค่ะอันนั้น
ครับ ครับ <laughs> ฝนก็ตกวันก้อนนั้นครับ ครับ
นี่ห่อขาวใหญ่นี่ ห่อขาว
ไอ้
อืมครับพี่
น้ำ
นั่นน่ะ
น้องเอาขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
พ่อใหญ่สีด